พรีเดเตอร์ มึงกินข้าวกับอะไรวะวันนี้ <laughs> เห็นจานข้าวในท้องด้วยวะเฮ้ย เอาละครับผมก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่เกม เอ ที จี จี ที เอ กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ มอส พรีเดเตอร์ นั่นเองนะครับผมโอ้คือ พรีเดเตอร์ ตัวนี้ผมไม่รู้จักชื่อมันนะแต่ว่ามันตัวโคตรใหญ่อะตัวใหญ่กับเท่าๆกับ เดอะฮัค เลยนะครับผมผมลองเทียบดูแล้วครับผมโอ้โหตัวใหญ่เท่ากับ เดอะฮัค เย็ดเข้ นี่มัน พรีเดเตอร์ อะไรกันเนี่ย มันจะเคยเห็นในหนังอยู่นะแต่ว่าผมจำไม่ได้ว่ะ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกทีนะครับผมมันน่าชื่ออะไรครับไอตัวเนี้ย ที่จริงผมคิดว่า พรีเดเตอร์ นี่มันจะสู้ได้หรือไม่ได้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่า พรีเดเตอร์ มันก็โอ้โหมีอาวุธเยอะอยู่นะ ผมก็เลยลองเอามา วี เอส กับ เดอะฮัค ดีกว่าแต่ว่า เดอะฮัค นี่โอ้โหพลังมันเยอะชิบหายเลยนะผมงั้นก็ก่อนที่ชมคลิปนี้ลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นแรงใจผมทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผมไปชมกันเลยไป เอาแล้วพี่เดอะฮัคเราร้องอย่างเสียงดังวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งเปิดก่อนนะครับพี่เดอะฮัคเฮ้ยหายตัวดิฮึบ <laughs> ไอ้เหี้ยกูหายตรงจะเห็นกูป่าวะเดอะฮัคเฮ้ยเออวะเฮ้ย เห็นผมปะวะ ไอ้เห็นเฉยโอ้โหกูหายตัวอยู่นะเดอะฮัคเฮ้ยโอ้โหนี่มึงนี่ มาดีมาดีมึงเห็นกูได้ไงกูถามก่อน มึงเห็นกูได้ไงเฮ้ยโอ้เอ้ยเจ็บเจ็บเอ้ยโอ้ยโอ้ ไอ้เหี้ยใจเย็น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  กูก็ตัวใหญ่เหมือนกันเฮ้ย บักมาดี เสียบไปดิเสียบไปดิแล้วก็ อืม โอ้ยอีแรงมันเยอะกว่าใจเย็นครับ กล้ามมึงใหญ่กว่ากูนะเฮ้ยเออเจ็บเหมือนตึบเหมือนตึบเหมือนตึบถ้ากูเหี้ยโอ้โหเหมือนตึบ ถ้ากูไม่มีหน้ากากกันนี่โอ้โหหน้ากูเละแล้วเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเลือดกูโคตรลดเร็วเลยวะ มันก็ใจเย็นก่อนเถอะพี่หาเฮ้ยมันจะโกรธ โอ้โหโอ้โห โอ้โห นี่ดีครับ นี่ดีครับ <laughs> ไอ้เหี้ยเดอะฮักโกรธนี่ไม่อยากจะบอกเลยครับ ถ้าหนีได้หนีครับหนีได้หนีครับโอ้โห มันก็โหดเกินไป เฮ้ย เอ้ย มานี่มานี่มึงโหดนักใช่ไหม ไป เฮ้ยเรามีอาวุธเรามีอาวุธเอ้ย มาดิ กูก็มีอาวุธเฮ้ยเลิกโกรธแล้วมันเลิกโกรธแล้ว มาโอ้มึงอย่าทุบกูได้เปล่าเนี่ย หลังกูจะหักหมดเลยนะ ทุบกูชอบทุบเหรอครับเอ้ยไปไหนแล้ววะ เฮ้ย กูก็มีครับอาวุธนะ โอ้โหไม่มีแทงไม่เข้าเลยวะ อืมมานี่มึงแทงเขาโอ้ยแทงไม่เข้าจริงด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อืม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงอยู่เฉยๆกูแทงดิเออแล้วก็ เฮ้ยโอ้โห มาดิ มาดิ ยอมรับนะครับว่ามึงเจ๋งจริง มึงเจ๋งจริงใช่เฮ้ยกูหลบได้ โอ้โหหลบไม่ได้ว่ะพลังมันแรงเกิน ล่องหนดีครับล่องหนหนีไอ้เหี้ยไม่สู้ก็ล่องหนหนี <laughs> เฮ้ยไอ้เหี้ยมันแรงเกินวะเดอะฮักมันบ้าพลังเกินโอ้โห ไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยมันก็เกินไป โอ้ย มาดิ มึงจะไปเอารถมาทำไมมาดิ มาดิ ไอ้เหี้ยแทงมันเข้าปะเนี่ยเลือดรถปะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเลือดเดือดหักไปรถปะเฮ้ยมาอาวุธต่อไปกูเลยกูมีอาวุธ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยยี่ท่านี่โคตรแรง เฮ้ย มาดิเฮ้ยมันกดอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย โอ้กูจะกูจะหนียังไงเนี่ย เฮ้ยวิ่งโอ้วิ่งช้ากว่าเดิมอีก เฮ้ยผมว่าผมจะรอดปะวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องหาทางอะไอ้ยี่เข้าใต้อุโมงค์ หายตัว หายตัวมันก็เห็นนะทำไงดีวะมึงต้องมาเห็นกูเนี่ยขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถด่วนเลย รถใครก็ได้ให้กูขึ้นเถอะ ไอ้เหี้ยขึ้นรถไม่ได้ เฮ้ย นี่โอ้โห ไอ้เหี้ยเฮ้ย มันกดเอ้ยมานี่ มานี่ มานี่ ไป ตามไปล่ามันลูกก็ นี่ไงโดนกงจักรกูไปไหน เฮ้ยวิ่งซิกแซกวิ่งซิกแซกวิ่งซิกแซก วิ่งซิกแซกไปดิ วิ่งซิกแซกเอ้ยเอ้ย ตามทันปะวะ เอาเหี้ยมันตามทันอยู่ <laughs> เฮ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้เหี้ยวิ่งซิกแซกเลือดกูจะหมดแล้ว กูยังไม่ได้สู้มึงเลยนะเนี่ย โอ้โห เออ มานี่ เฮ้ยไอ้เหี้ยเดือหัก แทงมันไม่เข้าเลยมานี่ มานี่มา ขึ้นรถให้ได้อะ ขึ้นรถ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 เร็วดิขึ้นรถโอ้โห ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถดิ ไปละ ไปละ <laughs> ตามกูให้ทันนะครับ เอ้ยตามกูให้ทันเยเตอร์เอ้า What? What the fuck? เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรกับมึงอะ เฮ้ยเดี๋ยว เดอะฮักมึงเป็นอะไรของมึง เฮ้ยมันเป็นไรวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงทำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย เอ้า เฮ้ยเดอะฮักเป็นหุ่นไลกาวะ ทำเหี้ยอะไรของมึงครับเอาไอ้เหี้ยหลอกกู เฮ้ยมันหลอกกูให้ลงรถ ปึ๊บ หายตัวไปดิ ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห มาดิ มึงจะเกิดไปแล้วนะ มึงจะเกินไปแล้ว ไปเดี๋ยวแล้ววะ โอ้โหไม่ไหววะ โอ้ยเหี้ยมันหนักเกินเด้อฮัก มา โดนกูจักกูไปไหนหน่อย นี่โดนหัวไปดิ นี่ รับกงจักกูได้ปะล่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีท่าเชือก เฮ้ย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 โอ้โหไอ้เหี้ยตัวกูหมุนเอ้า ไอ้เหี้ยทะลุแมปเลยเฮ้ยกูทะลุไหนเนี่ยเฮ้ยแมปปะ โอ้ย ไอ้เหี้ยยิงเดอะฮักไม่ได้ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวยิงได้ปะวะ เฮ้ยยิงไม่ได้ โอ้เลือดมันเยอะ เฮ้ยเรามีไม้เด็ดเราอยู่นะแต่ว่าเรายังใช้ไม่ได้ดีถ้าเราใช้แล้วก็ตายด้วยอะ เฮ้ยโอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูยังไม่อยากตายนะแต่ว่าถ้าผมระเบิดตัวเนี่ยผมไม่รู้นะว่าจะตายด้วยไหม ต้องเลือดใกล้หมดนะ แต่ว่าตอนนี้ใกล้ใกล้หมดแล้วนะเลือด เอาไป ปักขาจุดอ่อนขา ตามมาดิตามมาดิ มาดิ โอ้ยเอี้ยมันทำไม ทำ ทำไมแก่งเกินกัน มาดิโอ้ยเหี้ย คือมันเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมเหมือนเห็นอะไรอยู่ ใต้ขาวะเฮ้ยจานข้าวปะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอยู่ใต้ขาคุณเนี่ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พรีเดเตอร์ มากินข้าวกับอะไรวะวันนี้ <laughs> เห็นจานข้าวในท้องด้วยวะเฮ้ย ไอ้เหี้ยเลือดจะหมดแหละ นั้นผมขอระเบิดตัวตายเลยแล้วกันผมไม่รู้นะว่าจะตายปะเนี่ย มันเป็นทางเลือกสุดท้ายแล้ววะ เอาง่ายๆพรีเดเตอร์สู้เดอะฮักไม่ได้เลยไม่มีทางจะสู้ได้เลยครับ แม่งคือมันเถื่อนเกินอ่ะเดอะฮัก โอ้โหดู โอ้โหเหี้ยพลังไม่ได้แก่งขนาดนั้นว่ะ มาดิ มันก็มาดิมันก็มาดิ หลบล่ะโอ้ยมันสู้ไม่ได้ว่ะกูขอโทษนะเดอะฮัก วันนี้เราคงต้องจบกันแล้วว่ะ โอ้โหดู ดาวกระจายติดเต็ม <laughs> เต็มหน้ามึงเลยนั่นน่ะ เฮ้ย มาท่าสุดท้ายเอาจีดี ขอปิดฉากด้วยท่านี้เลยกันครับผม ไปเลยเดอะฮัก ขอให้มึงโชคดีไม่มึงก็กูต้องตายละระเบิดตัวตายเลย bye bye เดอะฮัก มันตายปะวะ ปุ้งโอ้เดอะฮักตายเลยอีเซี่ย โอ้โหเดอะฮักตายว่ะ เดอะฮักตายผมก็ตายด้วยนะ โอ้โหนึกว่าจะไม่ตายเหี้ยตายอยู่นะ เอาเรื่องอยู่เว้ย เอ้ยพรีเดเตอร์ผมเอาเรื่องอยู่ว่ะถ้าระเบิด <laughs> ระเบิดตัวตายเลย เอ้ยทำไมภาพเป็นสีมืดตึ๊บแบบนี้วะ <laughs> งั้นก็แล้วผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม บ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้วครับผม